ครับผมเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำคอนกรีตทางเดินนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มีกระบะปูนนะครับ แล้วก็ปูนก็ตัวปูนนะครับ ปูนที่ผมใช้เป็นปูนสำเร็จนะครับ ครับผมแล้วก็ตัวแม่แบบนะครับ ตัวนี้ อ่ายี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะครับ แบบตัวนี้ครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องเก่านะครับ อันนี้ไปหาซื้อตามร้านซ่อมได้เลยครับ แล้วก็ตัวไม้อัดนะครับ อันนี้ผมซื้อมาตัดเป็นแผ่นนะครับ สามสิบคูณสามสิบ ครับ เพื่อประกบตัวแม่แบบเวลาเทนะครับ ครับผม แล้วก็มีเกียงไว้ผสมปูนนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็มีถังน้ำ น้ำไว้ผสมปูนนะครับ ครับผม มีอยู่แค่นี้ครับ มาดูวิธีการทำคอนกรีตทางเดินนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเอาน้ำมันเครื่องเทใส่ตัวแม่แบบก่อนนะครับ แล้วจะใช้แปรงทาให้ทั่วนะครับ ทั่วตัวแม่แบบนะครับ ทาไปให้ทั่วเลยนะครับ ตามขอบตามมุมนะครับ ไอ้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยครับ จะช่วยให้เราถอดแบบออกได้ง่ายนะครับ คอนกรีตจะไม่ได้ติดตัวแบบนะครับ ครับต่อไปเราจะมาผสมปูนกันนะครับ ผสมปูน อันนี้คือผสมปูนให้ได้แบบต่อแบบนะครับ เนื้อปูนผมจะเอาเหลวนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้ตัวปูนเข้าตามรูปแบบของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันจะสวยงามครับ ผสมไปผมจะเอาเหลวประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผสมไปเรื่อยๆครับ วิธีนี้คือทำได้วันหนึ่งวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวเลยนะครับ แบบอันต่อไปเราจะเอาแบบมาวางไว้เพื่อจะเทปูนใส่แบบของเรานะครับ เอาให้เต็มแบบเลยนะครับดูเนื้อปูนจะเหลวประมาณนี้ครับ กำลังดีครับผมว่า ใส่ปูนไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม เมื่อปูนเต็มแบบที่เราต้องการนะครับ ผมจะเขย่านะครับ เพื่อให้ ตัวเนื้อปูนเข้าตาม ตามลายของตัวแม่แบบนะครับ แล้วหน้าข้างหน้าจะเรียบ ผมไม่ได้ใช้เกียง ค่อยๆปาดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมกะเกณฑ์ปูนน้อยไปหน่อยนึงนะครับ ดูจะเห็นว่า ปูนไม่เต็มขอบแบบนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีการทำ ทำยังไง แต่เวลาทำจริงให้ใส่เต็มแบบเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเคาะๆนิดนึง ถ้าทำจริงๆอะครับ ต้องใส่ปูนเต็มแบบเลยนะครับ เพราะอันนี้ผมกะเกณฑ์ผิดไปหน่อยนึงครับ แล้วเราก็นำปูนที่ยังไม่ผสมน้ำนะครับ ที่เป็นปูนแห้งๆอย่างเงี้ยครับ เอามาโรย โรยหน้าให้เต็มแบบเลยนะครับ โรยจนเต็ม เต็มแบบครับ ไอ้ปูน แห้งตัวนี้จะไปช่วยซับน้ำ ออกจากตัวที่เรา ผสมปูนไปเมื่อกี้นะครับ จะทำ ซับน้ำ จะทำให้ปูนเนี่ยเซ็ตได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวหนึ่งใช้เวลาเท เทออกจากแบบประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ ต่อตัวครับ มันจะย่นเวลาให้เราได้ไวมากๆเลยครับ ครับผม เราก็ใส่ตามนี้เลยครับ ให้ทั่วๆแผ่นเลยครับ อ่า ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ครับผม แล้วเรา เราก็รอประมาณ สองถึงสาม นาที ให้น้ำมันซึม ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าน้ำมันค่อยๆซึมขึ้นมานะครับ ครับผม ต่อมาขึ้นเต็มหน้าอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ ทำการขูดหน้าเลยนะครับ ขูดหน้าตัว ปูนที่เราโรยไปอ่ะ ที่มันซึมน้ำขึ้นมาให้หมดอะครับ คือขูดให้จนถึง เนื้อปูนที่เราผสมทีแรกเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการขูดออกไปเรื่อยๆนะครับ ขูดจนถึงเนื้อปูนของเรานะครับ ที่เราผสมทีแรกนะครับ ทำไป เรื่อยๆจนเนื้อปูนที่เราโรยอ่ะ เอาออกให้หมดเลยนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือปูนที่เราผสมไปทีแรกนะครับ อันนี้คือปูนที่เราโรย มันจะ ค่อยๆขูดออกไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้เราจะได้วันหนึ่งประมาณ สามสิบ ตัวถึง สี่สิบ ตัวเลยนะครับ ถ้าเราขยันหน่อยนะครับ โดยใช้แบบตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าทำได้ไปพอสมควรนะครับ อันนี้สำหรับคนมีแบบอันเดียวนะครับ ตามขอบตามมุมอย่างเงี้ย เราต้องค่อยๆแคะออกเลยครับ เพราะว่ามัน มันทำง่ายอยู่ครับตัวนี้ครับ ครับ เราออกเราจะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปูนที่เราผสมไปครั้งแรกนะครับ เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับ ครับผมต่อมาเราจะเอาตัวไม้อัดที่เราตัดไว้นะครับ อ่า เอามาประกบตัวแบบนะครับ เพื่อจะแกะตัวปูนออกจากแม่แบบนะครับ เอามาวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วค่อยๆยกขึ้นนะครับ แล้วก็พลิกครับ กลับ กลับมาอีกด้านหนึ่งครับ พลิกกลับด้านนะครับ ครับผม เคาะๆหน่อยหนึ่งครับ บางทีมันจะไม่ลงนะครับ แล้วก็ค่อยยก ยกขึ้นนะครับ อ่า จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ คือทำง่ายๆครับ ทำใช้เองนะครับ อันนี้ไม่ค่อยสวยมากนะครับ เพราะว่าผมเทปูนไม่ค่อยเต็มแบบครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าเราทำใช้เองครับ ซื้อเขาก็ก้อนหนึ่ง สามสิบสี่สิบบาทเลยนะครับ